เฮ้ยทำอย่างนี้ได้ไงฮะโครงการใหญ่ๆแบบนี้ทำไมไม่ใช้ท่อน้ำไทย เขามีท่อคุณภาพได้มาตรฐานครบทุกขนาดโคตัวท่อที่แข็งแรงทนทานน้ำยาประสานท่อเป็นเนื้อเดียวกันท่อน้ำไทยแกร่งยกเซ็ตใช่งานที่สั่งไว้ทำไมไม่ทำ
ก็
ท่อมันไม่ได้มาตรฐานอย่าเรื่องมากนะลูกค้าเขาไม่รู้เรื่องหรอก
ฐาน
ทำไปเดี๋ยว
ก็ต้อง
ซ่อมถ้าไม่อยากทำงานก็ออกไป
จะให้
ช่วยไหมล่ะ
ผมอยาก
ใช้ของดี
ได้
มาตรฐาน
ของดี
กำลัง
จะมา
เอาละ
ได้เลย
ทำไมไม่ใช้ของดีมีมาตรฐาน
แล้วของดีมีมาตรฐานคืออะไรล่ะ ท่อน้ำไทย ท่อน้ำไทยท่อแห่งอนาคต